นี่คือหมาลูกโป่งนะรถถังนะหมาลูกโป่งเป็นลูก bulldog ด้วยนะ เอาไหม เอาไหมครับ เอาไหมฮะ อย่างเชิงอย่างเชิง ดมก่อนนะอย่าเพิ่งกัด โอเคไหม ไหนดูซิเป็นเพื่อนกันนะ โอ้โหเพื่อนกันมากเลยเพื่อน เพื่อนกันนะคะเพื่อนกันถัง เดี๋ยวตายนะ เอามานี่เร็ว อย่ากัดแบบนี้ <laughs> จะรอดไหมเนี่ยตะกุยตะกายขนาดนี้ เพื่อนกันเพื่อนกัน เพื่อนกันฮะเพื่อนกันนะฮะ อ้าวพาไปเลย ไปไหนไปไหน ฮะ น้องถังจะทำอะไรกับหมาลูกโป่งฮะถังฮะ แทะแหลกแทะหูก่อน <laughs> จมูกหลุดออกมา ลิ้นหลุดออกมาแล้วลิ้นหลุด น้องถังเดี๋ยวไม่มีเพื่อนนะหลุดเป็นเส้นๆหมดแล้ว หลุดเป็นเสี่ยงๆมากเลย พอยัง กินไม่ได้อะนะ อุ้ย <laughs> เลิกเล่นแล้วเหรอ แล้วถังจะกินลูกกระตา no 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 คายออกมา ถัง มันกินไม่ได้โอเคดีมากถุยออกมาแล้วนะคะลูกกระตา นี่ ถังเร็ว พอละ หลุดออกมาเป็นส่วนๆอ้าว แล้วที่เหลือล่ะ ถ้าทำตกไม่เก็บให้ <laughs> เสียใจด้วยเก็บได้ไหม เก็บเร็วถัง ถังเก็บเร็ว เก็บไม่ได้อะฮะ เล่นในต่อ อ่ะ กินไม่ได้ถัง เป็นยาง น่ะไปเก็บนั้นมาน่ะไปเก็บนั้นมา เร็ว เก็บได้ไหม มาเก็บให้ อึ๊บ เดี๋ยวก็ตกไปอีกละ <laughs> เอาเท้าเขี่ยไปเรื่อยเอาแตกแล้ว จมูกหลุดแล้ว แหมนี่เปลี่ยนพื้นที่บ่อยเหลือเกินนะ พอแล้วใช่ไหมรถถัง ยัง อันนั้นยังไม่ตาย